เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็ขอใส่เสื้อลูก้าอีกวันนะคะแอดมินเอยังคงประทับใจลูก้าไม่หายเลยจริงๆค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 8 คู่นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเรา 2 คนจะเล่าให้ทุกคนฟัง ประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นในเกมการแข่งขันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามชมพวกเราทุกวันทุกคืนแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจพวกเรามาโดยเสมอมา
ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะ
ช่วยกด sub เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ มุ่งหน้าไปสู่แสน sub ด้วยกัน เรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับ ผ่าน NBA TV และก็แน่นอนครับบ้านเรา NBA App แล้วก็ True Visions ครับ LA Lakers เดินทางไปเยือน Miami Heat ครับ
วันนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกจาก 2 ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติ และนี่ก็คือการแข่งขันแบบ 2 วันติดของ LA Lakers แต่ LeBron James ก็พร้อมลงสนามทำการแข่งขัน ในขณะที่ Miami Heat นะคะคายลาวลี่ลาทีมเนื่องจากเหตุผลส่วนตัว และนี่ก็คือการ rematch NBA Finals ปี 2020 ที่ผ่านมา เริ่มเกมมา LA Lakers ให้ความร้อนแรงของ LeBron James ทั้งยิงระยะกลางแล้วก็ 3 คะแนนกดไปคนเดียวก่อน 12 แต้ม เพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ยังคงเงียบๆอยู่ Miami Heat พวกเขาได้ Jimmy Butler เก็บแต้มเก็บฟาวล์ของตัวเองได้ดี Heat มีการกระจายการทำแต้มได้ดีกว่าทำให้พวกเขาได้เป็นฝ่ายออกนำไปก่อน พอเข้าสู่ควอเตอร์ที่ 2 LA Lakers มีเกมที่ไหลลื่นมากขึ้น lebron เจมส์ทั้งสร้างจังหวะทำแต้มให้กับเพื่อนแล้วก็ลุยทำแต้มเอง วงนอกของ Heat เนี่ยไม่ดีเลยเลยทำให้ LA Lakers สามารถแซงขึ้นมาได้ แต่ Heat พวกเขาไม่ยอมค่ะ สู้เต็มที่เน้นการโจมตีวงในมากขึ้นทั้งแบม อเดบโยแล้วก็ Jimmy Butler ทำได้ดี พวกเขา run ชุดใหญ่อะจบครึ่งแรก Heat นำอยู่ 9 แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังควอเตอร์ที่ 3ยังคงเป็นปัญหาของ LA Lakers พวกเขาป้องกัน Miami Heat ไม่อยู่เลยจริงๆ รวมทั้งการเล่นที่เต็มไปด้วยการ turnover อะ Miami Heat ได้นำห่างกว่า 22 แต้มช่วยกันเล่นได้ดีมากๆ แต่ว่าเกมที่คิดว่าก็น่าจะจบไปแล้วนะคะ แต่ lebron เจมส์ไม่ยอมถอดใจค่ะ พยายามนำทีมไล่มาในช่วง quarter สุดท้าย ไล่มาใกล้ที่สุดเหลือเพียงแค่ 7 แต้มเท่านั้น แต่ก็เท่านั้นจริงๆค่ะ เพราะว่า Heat เนี่ยมีคำตอบคืนได้หมด ไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มทั้ง 2 แล้วก็ 3 คะแนน และเกมวันนี้ค่ะ ก็เป็นเกมที่เศร้าใจอีกเกมหนึ่ง Miami Heat เอาชนะไปได้อย่างที่ควร ผลงานของผู้เล่นในทีม LA Lakers ได้ LeBron James 27 แต้ม 9 rebound 6 assist ทำทุกอย่างแล้วจริงๆ แต่ turnover เยอะเกินไปค่ะ 6 ครั้งเนี่ย Russell Westbrook 15 แต้ม 4 rebound 8 assist Miami Heat ได้ Jimmy Butler 27 แต้ม 5 rebound 4 assist กับอีก 6 steal สุดยอดมากๆ แบม อเดบโย 23 แต้ม 14 rebound double double วงในเน้นๆ จบเกม Miami Heat เอาชนะ LA Lakers ไปได้ 112-98 ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ 0
สำหรับ LA Lakers นะครับหลังจากที่จบเกมการแข่งขันเมื่อวานสถานะในการลงสนามของ lebron เจมส์ในเกมวันนี้ก็คือ questionable หรือว่า 50-50 เนี่ยแหละครับเนื่องจากส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติด ก่อนเกมการแข่งขันไม่นานนะครับเจ้าตัวก็ตัดสินใจพร้อมลงสนามทำการแข่งขัน เพื่อที่จะได้เล่นต่อหน้าแฟนๆทีมเก่าของเขานะครับที่เคยร่วมนำทีมเข้าสู่ NBA Finals ถึง 4 สมัยติด แล้วก็ร่วมนำทีมคว้าแชมป์ NBA ถึง 2 สมัย และเกมนี้ถือว่าเป็นเกมสุดท้ายในวัย 37 ปีของตัวเขาด้วยนะครับวันนี้ lebron มีเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ใส่ให้กับ LA Lakers แบบสุดใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การ assist วันนี้ในการยิง 3 คะแนนก็เริ่มทำงานนะครับหลังจากที่ช่วง 3 เกมก่อนหน้านี้ยิงยังไงก็ยิงไม่ลง วันนี้เริ่มมีการยิง 3 คะแนนลง การลุยเข้าไปทำแต้มยังคงทำได้อย่างดีอย่างต่อเนื่อง เพียงแต่ว่าปัญหาก็คือตัวของเขาเนี่ยเหมือนลุยอยู่คนเดียวเลยนะครับเป็นคนที่ทำให้ทีมเนี่ยยังคงมีลุ้นอยู่กับเกมเกาะแต้มต่อไปเรื่อยๆเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้ตัวของ lebron เจมส์เนี่ยทำไป 27 แต้มนะครับแต่ต่อให้ดีคนเดียวยังไงก็ไม่ไหวนะครับถ้าเกิดคนอื่นๆไม่สามารถก้าวขึ้นมาเสริมได้อย่างแพทริกเบเวอรี่ในเกมที่ผ่านมากำลังดีๆกำลังเข้าที่เลยนะครับวันนี้ก็แป๊กไปแย่ไปกว่านั้นก็คืออย่างลอนนี่วอลเกอร์รวมไปถึงออสตินรีฟครับวันนี้ทั้ง2คนนี้เนี่ยยิงยังไงก็ยิงไม่ลงนะครับพยายามยังไงก็ยิงไม่ลงไม่มีสักแต้มเลยแม้ว่าจะได้แต้มจากทัพสำรองที่ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเวนเยลแกรเบียลหรือว่าจะเป็นทรอยบราวน์จูเนียร์และรัสเซลเวสต์บรูกในเกมวันนี้เนี่ยรัสเซลเวสต์บรูกทำไป 15 แต้มนะครับแต่ด้วยการทำ 15 แต้มในวันนี้เนี่ยก็เลยทำให้ตัวของเขาแซงชาลส์บาร์คลีย์นะครับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 28 ตลอดกาลในการทำแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA นะครับที่ 23,767 แต้มแล้วก็ยังคงนับต่อไปในส่วนของเดนิส ชรูเดอร์วันนี้เนี่ยก็ถือว่าพยายามลุยพยายามช่วยยิง 3 คะแนนพยายามช่วยทำแต้มให้กับ lebron เจมส์อย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ดีมากพอเพราะว่าปัญหาหลักๆในความพังวันนี้ของ LA Lakers นั่นก็คือการ turnover เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าวันนี้เนี่ยพวกเขา turnover ไปถึง 24 ครั้งในขณะที่ Miami Heat เนี่ย turnover เพียงแค่ 5 ครั้งเท่านั้นเองนะครับตัวของ lebron เจมส์คนเดียวเนี่ยก็ turnover 6 ครั้งมากกว่า Miami Heat ทั้งทีมแบบนี้ไม่ไหวแน่นอนพวกเขาโดนเปลี่ยนเป็นแต้มนะครับ31-2 ในจุดของการ turnover เนี่ยแต้มห่างกันถึง 29 แต้มมันก็เลยทำให้เกมของ LA Lakers เนี่ยค่อนข้างสะดุดนะครับโอกาสในการยิง field goal ต่างๆก็หายไปวันนี้ Miami Heat เนี่ยมีการพยายามยิง field goal ถึง 92 ครั้งในขณะที่ LA Lakers มีการพยายามยิงเพียง 77 ครั้งปัญหาเหล่านี้เนี่ยมาจากการ turnover นะครับการพยายามยิงที่แตกต่างกันถึง 15 ครั้งเนี่ยถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นแต้มเนี่ยก็หลายแต้มมากๆเลยปัญหาจากการ turnover อย่างเดียวไม่พอนะครับยังมีปัญหาในการเล่นเกมรับวงในบริเวณรอบๆปากห่วงเนี่ยนะครับนี่คือผลกระทบโดยตรงเลยหลังจากที่ทางทีมขาดแอนโทนีเดวิสไปวันนี้เนี่ยแม้ว่าพลพรรคของ LA Lakers จะพยายาม rebound นะครับแล้วก็ทำ rebound ได้ดีกว่าทาง Miami Heat แต่การ rebound เนี่ยแตกต่างจากการเล่นเกมรับนะครับวันนี้พวกเขาไม่สามารถที่จะป้องกันเกมรับใส่แบมมาเดบโยได้วันนี้โดนแบมมาเดบโยเนี่ยอัดเป็นว่าเล่นเลยนะครับทั้งการทำแต้มทั้งการ rebound วันนี้ LA Lakers เสียแต้มจากพื้นที่วงในนะครับ 52-40 ห่างกันถึง 12 แต้มในจุดนี้ บางช่วงของเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับเราเห็น lebron เจมส์มายืนเป็นเซนเตอร์แล้วก็ลายล้อมด้วยผู้เล่นอย่างเดนนิส ทรูเดอร์ รัสเซล เวสต์บรูค ฮวน ทอสคาโน แอนเดอร์สัน ทรอย บราวน์แบบนี้ครับเรียกว่าเป็น small line up แบบนี้ไม่สามารถที่จะต้านทานแบม อเดบโยได้แน่นอน แม้ว่าช่วงหนึ่งจะตามห่างระดับ 22 แต้มนะครับแล้วก็ไล่มาเหลือเพียงแค่ 7 แต้ม แต่สุดท้ายพอไมอามี่ฮีทเนี่ยเขาเน้นมากขึ้น LA Lakers ก็ไม่ไหวจริงๆนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของ lebron เจมส์เขาก็คงค่อนข้างเซ็งเขาบอกว่าตลอดชีวิตที่เขาลงสนามทำการแข่งขันเนี่ยเป้าหมายหลักของเขาก็คือการคว้าแชมป์สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยตั้งแต่ที่เขาลงสนามทำการแข่งขันตั้งแต่ในวัย 18 ปีนะครับเขาคือเด็กที่มาจากเมืองแอครอนรัฐโอไฮโอนี่คือสิ่งที่ lebron เจมส์เขาเน้นเลยเขาบอกว่าตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมวันนี้เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการก็คือการคว้าชัยชนะต้องการคว้าแชมป์เขาเชื่อเหลือเกินว่าศักยภาพในการเล่นของเขาในตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ทีมไหนก็แล้วแต่นะครับยังคงสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้แน่นอนขอเพียงแค่รอบๆตัวของเขาเนี่ยมีองค์ประกอบทีมที่ดีการพูดแบบนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้กับฝ่ายบริหารของ LA Lakers หรือเปล่าเพราะสิ่งที่ lebron เจมส์พูดเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับเขาคือผู้ชนะเขาไม่ต้องการแพ้แบบนี้แม้ว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นข่าวบนโลกออนไลน์นะครับว่าตัวของ lebron เนี่ยมีการลบทวิตบางอย่างที่เขาเคยพูดก่อนหน้านี้ว่าเขารู้สึกเจ็บปวดเหลือเกินที่ไม่สามารถเข้าสู่เพลย์ออฟได้ลบออกไปแบบนี้เนี่ยอาจจะทำใจหรือเปล่าล่วงหน้าหรือเปล่าว่าทีมของพวกเขาตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ดีมากพอที่จะเข้าสู่เพลย์ออฟเพราะว่าก็เห็นกันชัดเจนนะครับว่า LA Lakers เนี่ยยามที่เจอกับทีมที่มีผลงานชนะระดับ 50% หรือมากกว่าไม่มีทางที่จะสู้ได้เลยครับถ้าเกิดขาดแอนโทนีเดวิสไปแบบนี้อย่างไรก็ตามนะครับผลงานของ lebron เจมส์ก็ยังคงสุดยอดนี่คือเกมสุดท้ายในวัย 37 ปีอย่างที่บอกค่าเฉลี่ยในการเล่นในวัย 37 ปีของ lebron คือ 30.1 แต้มต่อเกมนะครับนี่คือสูงที่สุดในประวัติศาสตร์สำหรับนักกีฬาอายุ 37 ปีย้อนกลับไปเนี่ยนะครับอันดับ 2 ตอนนี้คือคาร์มาโลนนี่เคยทำเอาไว้ในวัย 37 ปีก็คือ 23.2 แต้มต่อเกมเรียกว่าห่างกันเยอะมากๆเลยนะครับ lebron นี่คือรักษาสภาพร่างกายรักษามาตรฐานในการเล่นได้อย่างเหลือเชื่อมากๆเลยตั้งแต่เกมหน้าเป็นต้นไปนะครับจะเป็นเกมในวัย 38 ปีของ lebron เขาจะมีผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอชมกันและเกมวันนี้เป็นการลงสนามเกมที่ 1,393 เกมของตัวเขานะครับขึ้นมาเป็นอันดับ 10 แต่เพียงผู้เดียวแซงหน้าทีมดันแคนเป็นที่เรียบร้อยสำหรับป้ายหน้าครับเป็นเจสันเทอรี่ครับ 1,410 เกมอีกไม่นานแซงแน่นอนสถิติของ LA Lakers ณเวลานี้นะครับนั่นคือชนะ 14 แพ้ 21 นี่ถือว่าเป็นสถิติที่แย่ที่สุดเป็นอันดับ 2 นะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัว lebron เจมส์ไม่ว่าจะอยู่กับทีมไหนก็แล้วแต่ในช่วง 35 เกมแรกของฤดูกาลย้อนกลับไปในสมัยที่เขาเป็น rookie นะครับตอนนั้นเนี่ยคือผลงานที่แย่ที่สุดในช่วง 35 เกมชนะ 11 แพ้ 24 ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าโอกาสในการลุ้นเข้าสู่เพลย์ออฟของ LA Lakers เนี่ยก็ยากมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาต้องการแอนโทนีเดวิสกลับมาให้เร็วที่สุดแล้วล่ะครับสำหรับเกมหน้ายังคงเป็นทีมเยือนอยู่นะครับเตรียมตัวเดินทางไปเยือน Atlanta Hawks เป็นเช้าวันเสาร์ 7:30 นเป็นเกมแรกในวัย 38 ปีของ lebron มาดูกันซิว่าตัวของ lebron จะไหวหรือเปล่าจะสามารถเอาชนะ Atlanta Hawks ได้ไหมมารอลุ้นไปด้วยกันนะครับหันไปดูในส่วนของ Miami Heat กันนะครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะมาพูดถึง Miami Heat เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ 54 ในฐานะเจ้าบ้านนะครับนับตั้งแต่ในฤดูกาลที่ผ่านมาและถือเป็นเกมสุดท้ายประจำปี 2022 ก่อนเกมการแข่งขันทั้งทีมได้มีการประกาศนะครับว่าคายลารีเนี่ยเขาขอลาทีมไปเนื่องจากเหตุผลส่วนตัว เรายังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเรื่องสาเหตุอะไร ทางทีมก็ใช้เกฟวินเซนต์ลงสนามทำการแข่งขันแทน และพวกเขาก็ได้ Jimmy butler กับแบมมาเดบโยนะครับที่กลับมาจากการบาดเจ็บทำให้ในเกมวันนี้ไมอามี่ฮีทแกนหลักของพวกเขานำโดย Big Three ทั้ง 3 คนนั่นคือแบมมาเดบโย Jimmy butler และก็ไทเลอร์ฮีโร่และวันนี้ทั้ง 3 คนเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี Jimmy butler วันนี้เนี่ยแม้ว่าการยิง 3 คะแนนจะไม่ทำงานก็ตามนะครับแต่การลุยเข้าไปโจมตีห่วงการยิงระยะกลางการเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษยังคงเป็นจุดเด่นของ Jimmy butler มาโดยตลอดและในเกมวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตัวของเขายังคงทำแต้มมากที่สุดของทีมเกมบุกว่าดีเกมรับนี่คือสุดยอดครับวันนี้เนี่ยเขาขโมยไปถึง 6 ครั้งนี่ถือว่าเป็นจุดที่อยากจะให้น้องๆที่เพิ่งเริ่มหัดเล่นบาสนะครับดูการเล่นเกมรับของ Jimmy butler เป็นตัวอย่างการขโมยของ Jimmy butler ในวันนี้เนี่ยหลายต่อหลายครั้งเนี่ยตัดจากการปัด passing lane นะครับคำว่า passing lane หมายถึงว่าตัวของ Jimmy butler เนี่ยมือเขาไม่เคยตกเลยจังหวะการเล่นเกมรับแล้วก็อ่านครับผู้เล่นทีมตรงข้ามเนี่ยจะส่งไปให้ใครเขาก็คอยปัดคอยขวางจังหวะที่ลูกบาสกำลังจะผ่านมือและมันก็จะโดนเขี่ยโดนปัดและเขาก็สามารถเอากลับไปทำเป็นแต้มได้นี่คือสิ่งที่สามารถเอามาฝึกได้นะครับในส่วนของแบมมาเดบโยวันนี้เนี่ยการทำแต้มวงในถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยความสำเร็จของไมอามี่ฮีทเกมวันนี้เลยครับเขาทำแต้มได้อย่างสบายๆง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีแป้นการยัดห่วงงามๆรวมไปถึงการ rebound อีกเป็นกระบุงมีการบล็อกการชนการเล่นเกมรับวงในของเขาเนี่ยดีมากๆเลยสร้างปัญหาให้กับ LA Lakers ตลอดเวลาในขณะที่ไทเลอร์ฮีโร่การยิงในภาพรวมวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีก็จริงแต่เขามีส่วนร่วมกับทีมโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะการ assist วันนี้ assist ไปถึง 9 ครั้งถือว่ามีค่าให้กับทีมมากๆโดยเฉพาะทีมที่กำลังขาด point guard ตัวหลักอย่างคายลาวรีแม้ว่าการยิงในภาพรวมวันนี้อาจจะไม่ร้อนแรงนะครับโดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนแต่จังหวะสำคัญในช่วงท้าย quarter ที่ 4 นะครับทุกคนเห็นกันดี lakers เนี่ยไล่มาเหลือ 7 แต้มนะครับแล้วโดนไทเลอร์ฮีโร่เนี่ยแหละยิง 3 คะแนนทีเด็ดกลับไปหนีเป็น 10 แต้มทำให้ LA Lakers เนี่ยท้อไปเลยและแม้ว่าวันนี้ทัพสำรองของ Miami Heat เนี่ยนะครับจะทำแต้มเป็นรองทัพสำรองของ LA Lakers ก็ตามแต่นักกีฬาบทบาทเสริมตัวหลักๆคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเกฟวินเซนต์เคเลบมาตินหรือจะเป็นดันแคนโรบินสันพวกเขามีการกระจายการทำแต้มช่วยกันเล่นที่ดีจังหวะที่ควรจะทำได้พวกเขาเหล่านั้นก็ทำได้นะครับนี่คือสิ่งที่ทาง Miami Heat เขาได้จากผู้เล่นทัพเสริมต่างๆนะครับสิ่งที่น่าชื่นชมสำหรับ Miami Heat ในเกมวันนี้เนี่ยชัดเจนมากๆนะครับนั่นคือการรักษาการ turnover ของพวกเขาวันนี้ turnover เพียงแค่ 5 ครั้งเท่านั้นเองนะครับนี่คือการ turnover ที่น้อยที่สุดในฤดูกาลนี้ของ Miami Heat แม้กระทั่งเอริกสโปรสตานะครับหัวหน้าโค้ชของพวกเขาหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยยังเอ่ยปากชื่นชมเลยบอกว่าในจุดนี้เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆในส่วนของ Jimmy butler นะครับอันนี้น่าสนใจหลังจากจบการแข่งขันสื่อเนี่ยได้ถามถึงการเล่นเกมรับนะครับโดยเฉพาะการขโมยถึง 6 ครั้งตัวของ Jimmy butler เนี่ยเขาก็ย้อนกลับไปเล่าให้ฟังนะครับเขาบอกว่าเขาได้รับคำแนะนำจากริปแฮมิลตันริปแฮมิลตันนี่คืออดีตผู้เล่นระดับแชมป์นะครับร่วมกับดีทรอยต์พิสตันในปี 2004 คนที่ใส่หน้ากากเนี่ยนะครับยิงระยะกลางดีๆ เขาให้คำแนะนำกับ Jimmy butler ในสมัยที่เพิ่งเข้ามาสู่ NBA ตอนนั้น Jimmy butler ยังไม่ดียังไม่เด่นยังไม่เก่งขนาดนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดอยากจะทำแต้มได้เนี่ยก็จะต้องเล่นเกมรับที่ดีเนี่ยแหละพยายามขโมยพยายามตัดบอลแล้วก็สวนกลับไปไปทำแต้มไปวางบอลไปยัดห่วงอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยนะครับยังไม่พร้อมยังไม่อยากที่จะส่งบอลให้กับ Jimmy butler เพราะว่าเขาไม่ได้เก่งขนาดนี้ ดังนั้นนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ตัวของ Jimmy butler เนี่ยเขาจำใส่หัวมาโดยตลอดเลยนะครับว่าถ้าเกิดอยากจะทำแต้มได้เนี่ยจะต้องเล่นเกมรับดีๆจะต้องขโมยให้ดีจะต้อง rebound เล่นเกมสวนกลับอะไรแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ตัวของเขาพัฒนาตัวเองมาโดยตลอด และก็ทำได้ดีมากๆด้วยชัยชนะในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมนะครับแม้ว่าบางช่วงจะนำถึง 22 แต้มและโดนไล่มาเหลือ 7 แต้มก็ตาม แต่ในท้ายที่สุดก็สามารถชนะไปทั้งหมด 14 แต้ม ช่องว่าง 14 แต้มในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่องว่างความแตกต่างในชัยชนะมากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของทีมในฤดูกาลนี้นะครับในฤดูกาลนี้ของ Miami Heat เนี่ยนะครับต้องยอมรับเลยว่าผลงานเนี่ยอาจจะต่ำกว่าที่แฟนๆคาดหวังเอาไว้เพราะว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพวกเขาทะลุเข้าสู่นัดชิงสายเลยนะครับแต่จนถึงตอนนี้เนี่ยผลงานยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ เพราะว่าตัวหลักๆเนี่ยก็มีการสลับกันบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงมีการป่วยการลาทีม แล้วก็ยังมีการเล่นที่แบบเสียผู้เล่นหลักๆ ออกไปหลายต่อหลายคน ความลงตัวก็เลยยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าที่ควรนะครับแต่เพื่อนๆลองดูนะครับขนาดผลงานที่บอกว่าขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยสม่ำเสมอเนี่ยตอนนี้ในช่วง 8 เกมหลังสุดพวกเขาชนะมา 6 เกมแล้วนะครับสถิติในตอนนี้ชนะ 18 แพ้ 17 ขึ้นมาอยู่ในอันดับ 6 ของพื้นที่เพลย์ออฟฝั่งตะวันออกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมหน้าเตรียมตัวเดินทางเป็นทีมเยือนยาวๆนะครับ 5 เกมติด เริ่มวันที่เดินทางไปเยือนเดนเวอร์นักเก็ตเช้าวันเสาร์ 9 โมง มาดูกันซิว่า Jimmy butler จะนำทีมไมอามี่ฮีทชนะ MVP 2 สมัยอย่างนิโคลาโยคิชไหวหรือเปล่าห้ามพลาดนะครับ
LA Lakers นะคะเมื่อวานอุตส่าห์คว้าชัยชนะได้แต่พอมาเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติดเนี่ยไม่ไหวจริงๆค่ะ ดูแล้วทีมก็ยังคงมีปัญหาอยู่เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้างคะ ต้องปรับตรงไหนบ้าง คอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆค่ะใกล้จะสิ้นปีแล้วนะ อย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ 23 mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเดของพวกเรา 23 mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ